ครับวันนี้มาเป็นชาวสวนกันครับเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลย สวนรองเท้าครับ ขายรองเท้าแล้วก็ปลูกผักด้วยครับแต่ไม่ได้ปลูกกิน แต่ไม่ได้ปลูกขายนะครับปลูกกิน มีทุกอย่างครับถั่ว แมงลัก กะเพราผักบุ้ง ข่า มี ข้าวด้วยครับปลูกข้าวด้วยนะแต่มีต้นเดียว ขายรองเท้าอาชีพหลัก ปลูกผักอาชีพรองแต่ปลูกกินไม่ได้ปลูกขาย
ฝนตกรินรินหอมกลิ่นดินถูกไอฝน จากบ้านนามาดนสิเป็นจังใดหนอป่านนี้
ถอนไป
ฝนย้อยลงมา
ฮะ มื้อนี้ถอนไป
ท้องไร่ท้องนาหญ้าเขียวขจีหน่อไม้ไผ่ผักติ้วกุดจีหอดมือนี้ไผ
มื้อนี้ถอนไป ค่าถอนอยู่บ่ นี่พวกกำลังถอนครับ เมื่อเช้าถอนไปแล้วขวดหนึ่งตอนนี้มาถอนอีกครับ
สิสนใจ
เดี๋ยวมาถอนต้นไม้
หน่อแนวอีสานมาหางานในเมืองหลวง เสียงโชคเด
บรรยากาศในสวน
ินตามดวงเหมือนแมงระงำกินตำแสงไฟ บางก็โชคดีมีงานทำได้เงินกลับไป บางคนสู้จนแพ้พ่ายเมื่อบ่ได้อยู่ไม่มีหวัง คือภาพที่เห็น จากพี่น้องบ้านเฮา เหมือนหนังขายยาเรื่องเศร้า ฉายภาพเก่าซ้ำเดิมอีกครั้ง คอยก็หนึ่งคนที่ติดวังวนเหมือนปลาลงวัง
ต้นผักกาดแส
คือทอดบ้านเฮาวังวังทุกยามฝนหลั่งรินในเมืองหลวง ฝนตกรินรินหอมหินหินอยู่ในหัวคือกลิ่นขี้ควายขี้งัวกลิ่นดอกสะแบงเบ่งบานเป็นพวง ส่งสายตาเงาผ่านม่านฝนโค้งฟ้าเมืองหลวงฝากใจกลับไปถามทวงคือทอดไฟบอ
ส่วนรองเท้าครับก็มีป้ายดาโช
อีพ่ออีแม่
กองฟางด้วย อันนี้จะปลูกเห็ดครับเห็ดฟาง บ้างตัดข้างหน้าด้วยนะข้างหน้าประตูทางเข้าออก
ฝนตกรินรินหอมหินหินอยู่ในหัวคือกลิ่นขี้ควายขี้งัวกลิ่นดอกสะแบงเบ่งบานเป็นพวง
ฮะ
ส่งสายตาเงา
ไปหมด
ผ่านม่านฝนโค้งฟ้าเมืองหลวงฝากใจกลับไปถามทวงคือทอดเคยบอก
วันนี้จะตัดเอาเมื่อได้สิพุ่น
อีพ่ออีแม่
ใครจะผัดกะเพรา ส่งมาบอกได้นะครับเก็บกะเพราไปฝาก โอ้เสียดายนะ กำลังเป็นหน่วยตัดถิ่มเซย เบิ้งอันนี้กำลังเป็นหน่วยน้อยๆแน่ๆขึ้นตัดถิ่มเซย อันนี้จะเปลี่ยนจากปลูก น้ำเต้ามาเป็นฟักทองครับเปลี่ยนพืช อันนี้กินเบื่อแล้ว นี่กำลังเป็นลูกออตเตาะไอแตะก็จะตัดทิ้งแล้ว ระวังงูเด้อ ว่างูเด้องูอยู่ในนี่เด้อ ตะเกา แต่รองเท้าก็ส่งเหมือนเดิมนะครับ รอบบ่ายครับ สั่งออเดอร์มาได้ปกติครับ ตอนบ่ายก็ส่งรองเท้าปกติครับ ส่งได้เหมือนเดิม ใครจะเอาน้ำเต้าก็บอกนะครับ เพราะตอนนี้กำลังตัดต้นน้ำเต้าทิ้งครับ จะเปลี่ยนมาปลูกเป็นฟักทองเป็นอย่างอื่นแทนครับ
มันแจ้งเลยเห็นเรื่องผูกข้อตาย
กำลัง ลูกอะเตาะอะแตะเต็มเลย
เบิ่งเห็นเต้าผูกข้อตายก็เห็นบ่ ลูกตะเมาะตะแมะ
อันนี้กำลังจะตัดทิ้งหมดเลยนะครับ
โอ้ยอันนั้นอย่าตัดเดี๋ยวออกเอาไว้มันใหญ่นั่นน่ะเนี่ยเห็นบ่
อ๋อ
นี่นะ
เออ
อ้าว
เพื่อตัดเบิดกัน
โอ้ยเอาไว้เมื่อเดียวจ้า
เอากระตัดต้นมันกระตายเข้ากันตัว
ตัดหมด
อันนี้ต้นมันถูกแต่ต้นนี่ต้นเชื่อนี่ไว้ที่เชื่อเดียว คิดว่านี่แหละอันใหญ่นั่น
จะตัดอันนี้อันเดียว อันนี้ใหญ่กว่า
ตอนบ่ายก็ไปส่งรองเท้าเหมือนเดิมนะครับ ทำสวนด้วย
ได้กันไหน
ทำสวนด้วยขายรองเท้าด้วยปกติสั่งออเดอร์มาได้ปกติครับส่งเหมือนเดิม
เนี่ยทำงาน หาแต่ตัดต้นน้อยๆอันไหนน้อยๆ เพื่อน้อยๆอันไหน เรียบร้อยโอ้ย ผูกข้อตาย
กำลังตัดทิ้งครับน้ำเต้า เสียดาย
กว่าจะปลูกมาได้ขนาดนี้
สีแดงเนี่ยสีแดงเข้ามาปะ
ต้องยกโตนี้ออกไป
ครั้งว่ามันโตแล้วมันก็
นี่น็อต
นี่พวกนี้มาเก็บเอาเล่น
ออกก่อนนะ
แม่งแน่นเลยว่ะ แข็งเป๊ะเลยอะ มันโดนสายมันรัดเลย